รักแมวต้องกราบแมวไหว้แมวบูชาแมวนะครับในการเลี้ยงเจ้าเต้า Floppa นะฮะวันนี้ผมฟาร์มเงินมาเรียบร้อยแล้ว เจ็ดแสนกว่าน่าจะพอนะ เหลืออีกแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการเพิ่มความขลังให้กับเจ้าแมวตัวนี้ รอบแรกแสนสามไปก่อน มันจะไปถึงไหนเกมนี้เดาไม่ถูกจริงๆมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกบ้าง สองแสนหก น่าจะพอน่าจะพอ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเท่าไหร่ โอ้โห ห้าแสนสอง ขนาดเตรียมไว้นะเนี่ยของหายหมดเลยฮะพอออกเกมเข้าใหม่ ห้าแสนสอง ดีนะที่ปลูกแคทนิปเอาไว้ แปลงหนึ่งได้ หมื่นห้าพัน ต้องรอโตอีกค่าเช่าบ้านที่เก็บจากเพื่อนได้เนี่ยสูงสุดน่าจะ ห้าหมื่น นะครับเพราะว่ามันเพิ่มไม่ได้แล้ว เพื่อนไม่ให้เพิ่ม ถ้านายเพิ่มอีกเนี่ยฉันต้องแย่แน่เลยเงินหมดแล้วเนี่ย ในร้านค้านะฮะเหลือของแค่สองอันที่ยังไม่ได้ซื้อซึ่งมันใช้เงินซื้อไม่ได้ ใช้ Time Cube นะครับสองอัน Time Cube น่าจะได้จากตรงนี้มั้ง น่าจะอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วอะหมดแล้ว รอแป๊บหนึ่ง อีกตั้งแสนหนึ่งอุตส่าห์ฟาร์มไว้ยังไม่พออีกฉันจะมาตามล่านายไหน ไหน ส่งมาขู่เหรอ เพื่อนขอเงินหน่อยห้าหมื่น ไม่ได้นายนี่แย่เลย เฮ้ห้าแสนสองแล้ว save ก่อน ห้าแสนสาม เจ้าแมวมา ก้อนสุดท้ายในชีวิต หมดแล้วนะ เต็มหนึ่งร้อยแล้วยังไงเออมีแสง อ๋อเขาเชื่อมโยงกันเหรออ๋อมีปีกด้วย ถ้ากดแล้วจะเป็นยังไง กดไปไม่ใช้เงินฮะรอบนี้ อ๋อเหมือนอธิษฐาน เหมือนส่งพลัง ส่งความศักดิ์สิทธิ์ไปให้เจ้าแมว วัด <laughs> เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ท่านผู้เฒ่าแมวเหรอคือทำบุญใช่ไหมทำบุญกับแมวแล้วแมวก็ส่งเราขึ้นมา มาหาท่านผู้เฒ่าแมว เออ โหล่ะ ผมอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในห้วงแห่งกาลเวลาและความว่างเปล่า โอ้เจ๋งไปเลยแล้วคุณคือใครครับ นายกำลังพูดกับท่านผู้เฒ่า Floppa ท่านผู้เฒ่าเก่าแก่ โอเคครับแล้วคุณต้องการอะไร เหรอ นายเป็นคนมาที่นี่เองนะ หืมเหมือนมุกตลกเลยนะเมื่อกี้ แล้วอะไรอยู่ข้างหลังคุณครับประตูใช่ไหม อ๋อ Time Cube มันมีตู้เซฟอยู่นะฮะเป็นห้องเก็บ Time Cube อ่ะผมขอเก็บไว้ได้ไหมอะไรนะไม่สิ ฉันแกล้งนายน่ะนายหยิบได้อยู่แล้ว แล้วหยิบยังไงครับ ข้างหลังมันเป็น obby นะ จริงเหรอครับแค่นั้นเหรอ มันค่อนข้างยากหน่อยได้เลยครับ โอเคโอ้โห <laughs> พังประตูให้เลย ยากมากเลยครับ obby ของท่านผู้เฒ่าแมวนี่เหรอ Time Cube Time Cube เย้ได้มาแล้ว เอาไปซื้อของตรงนู้นใช่ไหมเนี่ย โอเคกลับยังไง กลับยังไงทีนี้ ท่านผู้เฒ่าแมวครับ บองจัวแล้วมันใช้ทำอะไรครับ ฉันก็ไม่รู้ เอ้า ผมจะออกจากที่นี่ยังไงครับ ก็กลับไปทางที่นายมาไง แต่ผม teleport มานะครับ ก็ teleport กลับไปสิ teleport ยังไงอะ teleport ยังไง อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณ อย่ากลับมาอีก อ้าว อ๋อ ก็ส่งมาเอง เราได้ทำคิ้วมามาซื้อของนี่เอง save ก่อน ตรงนี้กดไม่ได้แล้วฮะ เชื่อมต่อกับเจ้า Floppa ของเรามีปีก ความหิวเพิ่มขึ้นเยอะเลย แต่ผมใช้อันนี้นะ ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เขากิน ก็เลยมีสี่ชีวิตนะครับ เผื่อไว้หน่อย โอ้โห ตัวเล็กมาเต็มเลย มันซื้อได้แค่อันเดียวอะ time machine หรือว่าลูกแก้วประหลาด ลูกแก้วลึกลับ เอาอันไหนดีอะเอาเป็นลูกแก้วลึกลับก่อนแล้วกันนะ อันนี้ ไอเทมนี้จะเป็นฉากจบของเกม เราแนะนำว่าให้คุณ save ก่อน เพราะว่าพอซื้อไปแล้วมันจะ save ไม่ได้นะฮะ ผม save ไปแล้วนะเมื่อกี้ โอเค ลูกแก้วลึกลับ โอ้โห มาตรงนี้เลยเหรอ คืออะไรครับ ไม่มีปุ่มให้กด มันคืออะไร คลิกเหรอ เฮ้อ เออ ว้าไปไหนอีกแล้วอะ ท้องฟ้ามืดมน อุ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย เลี้ยง Floppa อยู่ดีๆ ทำไมกลายเป็นเกมหลอน ไปไหนอีกแล้ว มาที่ป่า น้องหมาไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ข้างในล่ะ ยังเหมือนเดิมเพื่อน ขอเก็บค่าเช่าหน่อย <laughs> ไม่ลืมที่จะเก็บค่าเช่า โอ้ย อ๋อ มันวาร์ปเอง มันเปลี่ยนเอง เหมือนส่งเราไปที่ต่างๆเรื่อยๆฮะ ทีนี้มาที่ทะเลทราย ที่ทะเลทราย ก็โอเคนะ ไม่มีอะไร เจ้าหนูยังอยู่ วาร์ปไปไหนอีก โอ้โห ดีนะมายืนตรงนี้เมื่อกี้ เกือบตก เอาบ้าน เอาน้องหมาล่ะ น้องหมาไปไหน น้องหมา น้องหมาไปไหน น้องหมาหายไปไหน เรามาอยู่นอกโลก ทีวีอุ้ยน้องหมาหายจริงด้วยอ่ะ เหมือนจะอยู่ในทีวี ทีวีเต็มไปหมดเลย เออ วาร์ปอีก ยังไม่หมด ท้องฟ้าแดง พื้นเป็นลาวา มีโครงกระดูกวางอยู่ นอนอยู่ สองคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม ยืนนิ่ง ไม่รู้อะไรกับเขาเลย มีเบอร์เกอร์ มีสเต็ก น้องหมาหายไปไหนเนี่ย สงสารน้องหมา น้องหมาเราคืนมานะ ยังไม่หมด อ้าว Home Award บ้าน อ๋อ นี่คือบ้านของ Floppa เหรอ แสดงว่าเป็นฉากจบแบบบ้าน เหล่า Floppa นะฮะ บ้านของเขา อ๋อ มีราชาด้วยตรงนี้ King Floppa เอาตัวในบ้านออกมาข้างนอกแล้ว กลับมาสู่บ้านของเขา ขอบใจที่มาอยู่เป็นเพื่อนเรานะ ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ หวังว่านายจะมีความสุขอยู่ที่นี่ ขอบใจสำหรับเงินด้วย อ่าโหลด save กลับมาได้ฮะ Time Cube วิ่งอยู่ ทีนี้ก็เลือกอันหนึ่งได้ใช่ไหม นี่คือ time machine เหรอ time machine มาเป็นอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ส้วมศักดิ์สิทธิ์ คือนั่งแล้วแบบข้ามเวลาได้ <laughs> ไม่น่าเชื่อ นอกจากแมวจะศักดิ์สิทธิ์แล้วส้วมยังศักดิ์สิทธิ์อีกในเกมนี้ มาที่ป่า เรามาในป่า ที่มีตัวอะไรนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย Floppa รุ่นดึกดำบรรพ์ใช่ไหมเนี่ย เออออกคุยได้ เอา time cube มานะ ฉันจะแลกเปลี่ยนกับกิ่งไม้ด้วย time cube อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้ กิ่งไม้อยู่ไหนล่ะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง เอากิ่งไม้มาแลกกับ time cube นี่เหรอ ตั้งอยู่ตรงเนี้ยนะ <laughs> มาหยิบเองก็ได้มั้ง อ่ะ เอานี่เอาไป บุกะ อ๋อ ขอบใจมาก ขอบใจมาก โอกาบุกะ โอกาบุกะ แล้วเรามาทำไม มาหยิบ time cube ใส่ time cube เข้าไป แล้วก็ warp อีกเหรอ Future Award ฉากจบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ มาโลกอนาคต เฮ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว time cube ถอยไปเจ้ามนุษย์ ข้างหน้ามีสงครามกันอยู่ เป็นสงครามเจ้าบิงกัส บิงกัสคือตัวที่มาเพิ่มเงินให้เราไม่ใช่เหรอ สงครามบิงกัสเนี่ยนะ มันเป็นสงครามนิวเคลียร์ที่เริ่มต้นจากบิงกัส โอ้ไม่ นี่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์หรือไง <laughs> ฉันมาจากอดีตน่ะ โกหกนะ time machine ของฉันอยู่นั้นนะ นั่นมันส้วม Floppa ไม่เชื่อ เอ่อ ยังไงก็ตามขอ time cube ได้ไหม ดึงออกไปมันจะเป็นการระเบิดนะ ฉันจะระวังเอง ไม่ได้ ถอยไปซะเจ้ามนุษย์ ไม่นะ ไม่งั้นฉันจะยิงนะ เอาสิ ยิงจริงเหรอ จะยิงเราจริงเหรอ ก็รออยู่เนี่ย กระสุนหมด <laughs> อย่างนั้นฉันหยิบนะ แล้วแต่เลย ยังไงมันก็ไม่ทำงานอยู่แล้ว แล้วโกหกทำไม มันดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ อ้าว ได้มาแล้ว โอเค เพื่ออะไรเนี่ย มายืนเถียงกับแมว ทำไมมีแกรอดอยู่คนเดียวฮะ ดูเพื่อน นอนไม่เหลือแล้วเอาไปแล้วนะ time cube ผมงงจริงๆกับเกมนี้ เลี้ยงแมวเพิ่มความขลัง เพื่อย้อนเวลาข้ามเวลา ไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้ โอ้ท่านผู้เฒ่าอีกแล้วเหรอ ท่าน Elder こんにちは เอ้าเปลี่ยนอีกแล้ว ครั้งที่แล้ว bonjour คุณอีกแล้วอ่ะเนี่ย การข้ามเวลาเนี่ยมันผิดกฎ เข้าใจไหม แล้วทำไมคุณถึงให้อันนั้นผมมาล่ะ Time Cube น่ะ ก็คิดว่านายแค่ยืมไง เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่อ่าแล้วเมื่อกี้พูดว่ายังไงจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ กลายเป็นว่าเรามาติดอยู่ในนี้ กลับไม่ได้ กลับไม่ได้จริงด้วย การข้ามเวลาเป็นการผิดกฎ อ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะสอง ending นะครับ ฉากจบที่น่าจะเป็นฉากจบดีก็คือส่ง Floppa กลับบ้านนะฮะ ส่วนฉากจบนี้ก็น่าจะ bad ending นะครับ ติดอยู่ในคุกแห่งกาลเวลา โอเคครับ นี่คือเลี้ยงเจ้าเต้า Floppa นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ